สวัสดีครับ ผู้ที่ชมทาง YouTube วันนี้มีโอกาสได้ทำ scoopy i ตัวนี้นะครับ <coughs> 2019 ก่อนขึ้น All New นี่นะครับ ผมเรียกมันตาเหลือกอย่างเดียว มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ก็เลยจะมาให้ดูโครงสร้างและของชิ้นส่วนต่างๆ ของรุ่นนี้มันอยู่ตรงไหนบ้างอะไรเงี้ยครับ ก็มาที่ด้านหน้านะครับ เบรกสองตัวนี้ก็จะเป็นเบรก combine นะครับ combine ไหมต้องดูระบบไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่ combine ไม่มีชุด combine อยู่นะครับ หากมีก็น่าจะอยู่แถวนี้ เดี๋ยวต้องดูให้ชัวร์ก่อนเลยแต่คิดว่าไม่มีนะครับ แล้วชุดของสายเขาเรียกว่าเนี่ยสายตัวรถชาร์จเนี่ยจะเป็นชุดนี้ เส้นสีนี้นะครับ แดงน้ำเงินกับเขียว เขียวน้ำเขียวฟ้าเนี่ย ฟ้าน้ำเงินเนี่ยเข้าตรงนี้ ไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้นะครับไฟเลี้ยวแต่อยู่ตรงนี้ ชุดขากดเบาะ อยู่ตรงนี้นะครับกุญแจแบบมันจะเป็นแบบฝาครอบนี่นะตัวนี้จะเป็นฝาครอบแล้วก็จะมีซ็อกเก็ตเสียบสายไฟสองเส้นอยู่ข้างในนี้ ตรงตูดวันนี้นะครับ ต่อมาที่คือระบบแบตเตอรี่อยู่ตรงนี้ <coughs> ฟิวมีทั้งหมด นี่นะครับ รวมสำรองเลยนะครับ ไม่แน่ใจต้องไป1 2 3 4 4 5 6 7และรีเลย์สองตัวนะครับ กล่องไฟนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ รหัสตัวนี้ก็จะเป็น 300400K93T01 นะครับไทหินสายสลิงสอดจากตรงนี้มานะครับ <coughs> นี่นะครับ ตรงนี้มา แล้วมาโผล่จุดนี้ นี่เส้นนี้ สอดแล้วมาโผล่แถวนี้นะครับ แล้วก็อ้อมมาตรงนี้ เข้าตรงนี้ ส่วนฝั่งด้านซ้ายนะครับ ด้านซ้ายไม่มีอะไรนะครับ มีแต่ชุดแคมป์ตัวยึดสายหัวฉีด แล้วก็ตรงคอยอยู่ตรงนี้ หัวเทียนอยู่ฝั่งโน้นเหมือนเดิมนะครับ สายกาวของระบบทั้งหมดอยู่ตรงนี้นะครับ เส้นเขียวเส้นเดียวใหญ่ๆนี่นะครับหม้อกรองอยู่ฝั่งนี้หมด ก็เดี๋ยวดูรหัสถัง ถังก็ดูตรงนี่ 19B 0101อะไรเนี่ย 01D มั้ง19ในนี้นะครับ B19B รหัส MLHJF 723นะครับ2 กล่อง นิรภัย Idling stop ไม่ทำงานนะเนี่ย <coughs> ล้อมันหมุนป่ะอ๋อล้อมันหมุนเลยไม่ทำงานนะครับ ก็เอามาฝากกันแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ